ฝึกฝนสติปัญญาในทุกขณะ อย่าอยู่อย่าอยู่ด้วยความหวัง อยู่ด้วยเหตุผลอยู่ด้วยสติปัญญาพอประสบกับปัญหาอะไรต่างๆแล้วอย่ากระวนกระวายปล่อยวางมันให้หมด ยืดอกเผชิญหน้ากับปัญหานั้นด้วยสติปัญญาไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้น มีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมีความอดทนมีความเชื่ออยู่ภายในว่าประเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ว่าอะไรปรากฏขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงอะไรอะไรก็คงอยู่ไม่ได้นานประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปชีวิตนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวก็เจอเรื่องนั้นเดี๋ยวก็ประสบเรื่องนี้แต่เราจงเชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่มั่นคงมันไม่เที่ยงมันมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่าหลงไปเชื่อความหวังพึ่งสติปัญญาของตนเองฝึกสติปัญญาของตนเองให้มากมีความรู้เท่าทันร่างกายมีความรู้เท่าทันจิตใจของตนรู้เท่าทันธรรมชาติก็เกิดความเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นของมันอย่างนี้ ไอ้ที่เรากังวลที่เราเป็นทุกข์เพราะอยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรากังวลเราทุกข์เพราะอยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันก็เลยทุกข์มันก็เลย ทำให้เกิดความเร่าร้อนของจิตใจนะนะว่าชีวิตของเรานี่มีความจำเป็นต้องศึกษาธรรมะที่เรียกว่าประโยชน์สูงสุดคือได้เกิดมาพบพุทธศาสนาและประโยชน์อันที่สุด เมื่อได้พบพุทธศาสนาแล้วก็คือเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติให้มีความเห็นแก่ใจของเราเรียกว่ารู้อรรถรู้ธรรม จนทั้งว่าสามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้แสงสว่างคือสติปัญญาของธรรมที่ได้ฝึกไว้ดีแล้วจิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้จิตตังคุตตังสุขาวหังจิตที่ปกป้องรักษาคุ้มครองไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้เนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาไม่พิจารณาแล้ว สติปัญญาที่มีความรู้เท่าทันธรรมชาติก็จะไม่เกิดขึ้นพอสติกับปัญญานี่ต้องการการฝึกฝน ต้องการการเรียนรู้จะเรียกว่าสามารถรู้กายรู้ใจตน ถ้ารู้ร่างกายตนรู้จิตใจของตนได้ มันก็รู้ทุกอย่างในโลกพอดูอย่างในโลกนี้มันออกมาจากที่นี่แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้จิตใจของเราไม่ฝึกฝนจิตใจของเราไม่น้อมเอาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็ไม่สามารถจะเกิดประโยชน์ขึ้นกับใจของเรานั้นจิตใจต้องเดินโง่เขลาอยู่ตลอด อนันตกาลจะได้รับความทุกข์ความทรมานหาที่สุดประมาณไม่ได้ สุดท้ายมาแล้วมันไม่มีไม่มีใครทำให้เราเป็นทุกข์เป็นเดือดร้อนได้รับความเดือดร้อนมีแต่จิตใจของเราเองเนี่ยตัวจิตใจของเราเองคิดไปเองให้ความสำคัญไปเองลุ่มหลงไปเองให้ความสำคัญไปเองลุ่มหลงไปเองคิดไปเอง ให้ความหมายไปเองเพราะไม่ทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่เที่ยงหรือแม้แต่รู้มันก็รู้แต่เพียงภายนอกเท่านั้น มันไม่สามารถจะรู้ได้อย่างลึกซึ้งจนทั้งว่า ยอมรับได้ว่าโลกนี้เป็นไปอย่างนี้เมื่อกันนั้นแล้วจึงได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตน อยู่เรื่อยๆสิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุดก็คือความคิดของเราเองคือจิตใจของเราเองนี่แหละทำร้ายเราเองและสิ่งที่เป็นเกราะป้องกันเราอย่างดีเลยทีเดียวก็คือสติ ก็เกิดขึ้นที่ใจอีกเหมือนกันถ้าเราไปลุ่มหลงคิดสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนของตนเสียแล้วนะ ความทุกข์ตลอดอนันตกาล ตลอดภพตลอดชาติมันย่อมปรากฏขึ้น นี่มีโอกาสดีที่ได้เกิดมาพบพุทธศาสนานับว่าเป็นคุณค่าของคนคนหนึ่ง จะได้พบศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อได้พบแล้วก็ยังสามารถนำเอาศาสนธรรมคำสอนนั้น มาประพฤติปฏิบัติภายในจิตใจของตนได้อีกด้วยจนสามารถบรรลุอัตบรรลุธรรมได้ คำว่าบรรลุธรรมก็คือบรรลุทุกข์นั่นแหละบรรลุทุกข์ก็คือบรรลุสติปัญญาที่เห็นเหตุของการดับทุกข์ นั่นก็คือการดำริหมายมั่นว่ามันเป็นชีวิตของเราเนี่ยเป็นตัวทุกข์อุปทานเป็นตัวทุกข์ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ยขันธ์ทั้งห้ามันก็เกิดของเกิดดับไปตามหน้าที่ของมัน อุปทานคือผู้ยึดเป็นตัวทุกข์ ขันธ์ทั้งห้าก็คือร่างกายของเราจิตใจของเรานี่แหละเนี่ยการนำนามรูป นามก็คือจิตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนิพพานาม รูปก็คือรูปร่างกายนี่แหละสุดท้ายมาแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันก็อยู่ในชั่ววาระหนึ่ง อย่ายึดติดกับสิ่งใด ถ้าไปยึดติดกับสิ่งใดหรือไปลุ่มหลงกับสิ่งใดแล้วย่อมไปเกิดกับสิ่งนั้น เราจะหลีกลี่หนีไปไม่ได้ ให้คิดเสียว่าเป็นของอาศัยอยู่ชั่ว กาลชั่วเวลาเท่านั้นหมดลมหายใจไปแล้วก็ต้องจากกันไปก็ต้องทิ้งไปไม่สามารถจะเอานำติดตัวไปได้ด้วย ให้พิจารณาอยู่ภายในจิตใจของตนอย่างนี้เห็นอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้เมื่อมีความเห็นอยู่อย่างนี้พิจารณาอยู่อย่างนี้แล้ว ความลุ่มหลงที่มีอยู่มันก็หมดไปหรือเบาบางไปเรื่อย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  จากนั้นหมดหมดโดยสิ้นเชิงเลยเราก็สามารถเข้าถึงหลักเหตุผลของอรรถของธรรมได้ สิ่งที่เคยทำชั่วมาก่อนหรือคิดผิดมาก่อนมันก็ไม่ทำอีกพอจิตเข้าใจความจริงความดำริความสำคัญมั่นหมายความลุ่มหลงก็จะไม่เกิดขึ้นเนี่ยความร่มเย็นเป็นสุขจึงปรากฏขึ้น พอจิตนั้นมีความเห็นอย่างถูกต้องมีข้อสำคัญมากในเมื่อเกิดมาพบพุทธศาสนาแล้วก็นับว่าเป็นผู้ ที่มีโชคอย่างสูงสุด แถมยังได้สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติเมื่อน้อมนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติภายในจิตใจตัวเองแล้วทีนี้นะจนเข้าถึงอรรถธรรมได้แล้วทีนี้นะสามารถดำรงชีวิตอยู่ ในแสงสว่างของธรรมด้วยสติปัญญาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประทานไว้แล้วแก่โลกนี่คือยังชีวิตของเราให้ได้รับประโยชน์อันสูงสุด ภายนอกก็ไม่เสียประโยชน์ ทำได้ประโยชน์มหาศาลภายในจิตเป็นประโยชน์มหาศาลนั่นคือสามารถอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์และเต็มด้วยอุปสรรคต่างๆมากมาย โดยที่จิตนี้ไม่ทุกข์หรือไม่กระวนกระวายเร่าร้อนเหมือนอย่างแต่เก่าก่อนนั่นเรียกว่าเราสามารถใช้สติปัญญาของเราเป็นกองป้องกันได้ วิริยนะทุกขมัจเจติคนเราร่วมทุกข์ได้ด้วยความเพียรร่วมทุกข์ได้ด้วยความเพียร เพียรสร้างสติปัญญาให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนเรียกว่าภาวนาให้ทานเราก็ให้แล้วศีลเราก็รู้แล้วเหลือเพียงแต่ภาวนานี่แหละยังไม่ได้ทำให้ถึงที่สุดเอารับพรไป